สวัสดีครับ สวัสดีคนนะครับผม ตอนนี้อยู่กับ DUCKY ชี้ทางบอลนะครับผม วันนี้มีทีเด็ดมานำเสนอ 3 คู่เน้นๆนะฮะนะครับผมให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังนะครับผม ของประจำที่ 10 นะครับผม 10 มิถุนายน 2566 นะครับผม เรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 นะครับผม รอบชิงชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานนะครับผม เตะในสนาม อาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมของประเทศตุรกีนะครับผม เรามาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับผมว่าจะอยู่ คะแนนที่เท่าไหร่นะครับผมของสำหรับทั้ง 2 ทีมนะ เรามาดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผมเตะไปแล้ว 38 นัดนะครับผมเตะในทีม เหย้านะครับผมหรือ ในบ้านนั่นเอง 19 นัดนะครับผมชนะ 17 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 60 ประตูเสีย 17 ประตู แต้มตอนนี้คือ 89 นะครับผมอยู่อันดับที่ 1 นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็คือเป็นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับผม เรามาฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผมแข่งไปแล้ว 38 นัด แข่งเป็นทีมเยือนนะครับผม 19 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 34 ประตู เสีย 28 ประตู ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะครับผมได้ 72 แต้มนะครับผม แต่มันคนละลีกนะครับผมเอามาวัดกันไม่ได้นะครับผม 2 ทีมนี้เล่นดีกันทั้งคู่เลย เรามาดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับผม 2 นัดล่าสุดก็ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 1 นะครับผมแมตช์ย่อยๆก็คือวันที่ 1 นะครับ 2010 นานมาแล้วนะครับผมอินเตอร์มิลานนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมแต่เป็นฝ่ายของอินเตอร์นะครับผมมิลานชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับผมแล้ววันที่ 31 นะครับผม 2011 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับผมแต่ชนะไปด้วยนะครับ 3-0 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปนะครับผมก็ชนะคนละ 1 แมตช์นะครับผมการพบกันนะก็ถือว่า แลกเปลี่ยนกันนะครับผมสำหรับ ชนะแลกเปลี่ยนชนะง่ายๆนะครับผม เรามาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผม 10 นัดหลังสุดก็คือชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่ 28 นะครับผม 2023 เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเป็นฝ่ายของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับผมแล้ววันที่ 3 นะครับผม 2023 แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับผม ถือว่าการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะดีเลยนะครับผมสำหรับการทำเงินก็ดีนะครับผมแต่นี้ก็เป็นแชมป์ไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับแมตช์ที่แพ้ของเบรนท์ฟอร์ดก็เอาตัวสำรองลง นะครับผมถือว่าก็เล่นดีเฉลือเกินนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม เรามาฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผม10 นัดหลังสุดก็คือชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผม เรามาดูของแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมอินเตอร์มิลานนะครับผมวันที่ 28 นะครับผมอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาตาลันตานะครับผมแต่เป็นฝ่ายของอินเตอร์นะครับผมชนะด้วยสกอร์ 3-2 นะครับผมแล้ววันที่ 3 นะครับผม 2023 โตริโน่นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานแต่เป็นฝ่ายของอินเตอร์ชนะนะครับผมด้วยสกอร์ 0-1 นะครับผม 10 นัดหลังสุดของอินเตอร์ก็คือทำเงินไป 9 ครั้งนะครับผมแต่ไปสะดุดวันที่ 21 นะครับผม ไปแพ้ให้กับนาโปลีนะ 3-1 นะครับผมไม่รู้แมตช์ตอนนั้น อินเตอร์คิดอะไรหูโดนเลยโดน นาทีทดเวลาด้วยนะ 3-1 2 เม็ดนะถือว่า ทำเงินการเล่นนะก็ดีนะครับผม3แมตช์ล่าสุดก็ชนะรัวๆเลยครับผมสำหรับอินเตอร์มิลานเรามาดูข้อมูลการบาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผมเรามาดูฝั่งแรกกันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม บาดเจ็บไป3คนนะครับผมแต่ไม่มีใครได้รับโทษแบนนะครับผมเรามาฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผม อินเตอร์มิลานก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3คนและโดนแบนไปอีก3คนนะครับ เรามาดูฝั่งของราคากันบ้างนะครับผมที่ราคาต่างประเทศเขาเปิดกันมาที่ ควบลูกครึ่งนะครับผมสำหรับราคานะครับผมแมนซิตี้ต่อควบลูกครึ่งนะครับผมว่าสบายแน่นอนนะครับผมมันก็จะ เอาเนี่ยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะจะ เล่นงานของทางของ อินเตอร์มิลานได้นะครับผมว่ายิงแน่แน่นอนเลยไม่ต่ำกว่า3เม็ดนะครับผมเรามาดูบทวิเคราะห์นะครับผมของระบบการเล่นของทั้ง2ทีมกันนะครับผมเรามาของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมเรามาฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผม 3-5-2 นะครับผมสำหรับ อินเตอร์มิลานนะครับผม เรามาลองพูดถึง การเล่นๆนะครับผมของระหว่าง2ทีมนะครับผมเรามาทีมแรกก่อนนะครับผมสำหรับแมนซิตี้นะครับผมขยับเข้าใกล้ทริปเปิลแชมป์อีกแล้วนะครับผมเข้าไปในขณะของ trophy UCL นะครับผมเป็นแชมป์เรือใบสีฟ้าที่กำลังมาปรารถนาและตอนนี้นะครับผมที่เขาต้องการมายาวนานนะครับผมพวกเขาอกหักมาในรอบหลายปีแล้วนะครับผมสำหรับฤดูกาลที่แล้วก็ 2021 นะครับผมพ่ายแพ้กับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศนะครับผมด้วยสกอร์ 1-0 นะครับผมว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผมมีบทเรียนจากเกมที่แล้วแน่นอนผมว่าจะไม่มีผิดพลาดเป็นครั้งที่2แน่นอนนะครับผมสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเรามาฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผมว่าอินเตอร์มิลานได้แชมป์ยุโรปครั้งล่าสุดนี่ต้องย้อนกลับไป 2010 นะครับผมสมัยที่ โชเช่มูรินโญ่นะครับผมคุมทีมอยู่นะครับผมซึ่งใน ฤดูกาลนั้นนะครับผมพวกเขาคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์มาได้นะครับผม และก็ส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้นะครับผมทีมอินเตอร์นะครับผมหรือว่าทีมงูใหญ่นะครับผม ได้แชมป์โคปาอิตาลีนะครับผม ไปครองแล้ว1นะครับผมและมีลุ้น ดับเบิลแชมป์นะครับผมถ้าหากเขาคว้าถ้วยนี้มาได้นะครับผมสำหรับ UCL นะครับผม เรามาดูคู่ชิงกันบ้างนะครับผมเรามาพูดถึงคู่ชิงชนะเลิศสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมกับอินเตอร์มิลานนะครับถึงแม้จะไม่ใช่คู่ชิงในฝันของที่ใครๆหลายคนที่อยากให้คาดหวังเอาไว้นะครับผมสำหรับแมนซิตี้นะครับผมได้รับการวางไว้เป็น ไว้วางใจนะครับผมสำหรับเต็งหนึ่งนะครับเป็นของรายการนี้อยู่แล้วนะครับ ผมว่าไม่น่าแปลกแล้วที่พวกเขาจะขึ้นมาถึงทะลุถึงรอบชิงดำได้นะครับผมว่าแต่ว่าคู่แข่งของพวกเขานะครับผมอย่างอินเตอร์มิลานนะถือว่าเป็นทีมที่นอกสายตานะครับผมที่ว่าจะไม่คิดว่าจะขึ้นได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับผม หากวัดกัน ยังไงอ่ะถ้าหากวัดกันปอนด์เป็นปอนด์ต่อปอนด์แล้วนะผมว่าเรือใบสีฟ้าน่าจะเป็นทีมที่แบบมีโอกาสมากกว่าของอินเตอร์นะครับผมที่แบบมีโอกาสชูถ้วยมากกว่านะครับผม ผลงานที่ผ่านมานะครับผมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมควรได้แชมป์ของ UCL นะครับผมในถ้วยนี้นะ ถึงด้วยผลงานจะไม่ แพ้ใครมาเลยตลอดทัวร์นาเมนต์นะครับผมแต่ว่าทีมงูใหญ่ก็ฟอร์มแบบเปล่งประกายเช่นกันนะครับผมณตอนนี้นะครับผม ถือว่าเล่นดีเลยนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าเหลือนะครับผมน่าจะเป็นเรือใบ สีฟ้านะครับผมว่าน่าจะเชือดงูใหญ่ได้นะครับผม ถ้าหาก UCL ถ้าแมนเชสเตอร์นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม คว้าถ้วยนี้นะครับผมพวกเขาจะกลายเป็น triple แชมป์ได้สำเร็จนะครับผมแล้วเป๊ปจะประสบความสำเร็จในถ้วยนี้นะครับผมเรามาดูคู่ที่ 2 กันบ้างนะครับผมสำหรับอันบิเล็กนิงาตะนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตแซงก้านะครับผมเตะในเวลา 12:00 น.นะครับผมหรือว่าเที่ยงวันของบ้านเรานั่นเองนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับผมสำหรับทีมแรกนะครับผมอันบิเล็กนิงาตะนะครับผมรวมเตะไปแล้ว 16 นัดเตะในทีมเหย้า 8 นัดนะครับผมชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับผมได้ 10 ประตูนะครับผมเสีย 13 ประตูโดยรวมนะครับคะแนนทั้งหมดก็คือ 17 แต้มนะครับผมได้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะครับผมเรามาฝั่งของเกียวโตแซงก้ากันบ้างนะครับผมรวมเตะไปแล้ว 16 นัดเตะในทีมเยือน 8 นัดนะครับผมชนะไป 2 เสมอไป 1 นะครับผม แพ้ไป 5 นะครับผมได้ 11 ประตูเสีย 14 ประตูนะครับผมคะแนนโดยรวมตอนนี้ก็ 13 คะแนนนะครับผม อยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับตอนนี้เรามาดูการพบกันทั้งของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผม10 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมที่เจอกันนะครับผมชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่ 23 นะครับผม 2021 นะครับผมอันบิเล็กยิงาตะนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เกียวโตแซงก้านะครับผมแต่เป็นฝ่ายของเกียวโตนะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ 0-1 นะครับผมสำหรับวันที่ 17 2021 นะครับผมเกียวโตแซงก้านะครับผมเปิดบ้านการมาเยือนของอันบิเล็กนะครับอันบิเล็กยิงาตะนะครับผม ด้วยสกอร์เสมอกันไป 1-1 นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันนะเรามาดูการทำเงินของอันบิเล็กยิงาตะกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผมสำหรับเกียวโตทำเงินไปได้ 1 ครั้งนะครับผมนอกนั้นเสมอไป 5 ครั้งนะครับผมสำหรับทั้ง 2 ทีมนะ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของอันบิเล็กยิงาตะกันนะครับผม10 นัดหลังสุดก็คือชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับ วันที่ 3 กันละกันครับโซนันเบลมาเล่นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันบิเล็กยิงาตะนะครับผมด้วยสกอร์ 2-2 นะครับผม การทำเงินของอันบิเล็กนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผมเสมอก็ 2 แพ้ก็ 6 นะครับผมการทำเงินของ อันบิเล็กยิงาตะนะครับผมทำเงินไปน้อยมากนะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างน้อยนะครับกับการทำเงินนะครับผมทำเงินไม่ค่อยขึ้นนะครับผมสำหรับ 10 นัดหลังสุดของยิงาตะนะครับผม เรามาดูฝั่งของเกียวโตแซงก้ากันบ้างนะครับผม10 นัดหลังสุดก็คือชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับ วันที่ 7 นะครับผมแมตช์ล่าสุดนะครับผม 2023 นะเกียวโตแซงก้านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ คาเตอร์เรือนะครับผมโตยามานะครับผมแต่แบ่งแต้มกันไปด้วยนะครับผมด้วยสกอร์ 2-2 นะครับผมแบ่งไปคนละแต้มนะครับเรามาดูการทำเงินของเกียวโตกันบ้างนะครับผมสำหรับ 10 นัดหลังสุดทำเงินไปได้ทั้งหมด 1 ครั้งนะครับผม โอ้โหยิ่งแย่ประกอบกว่าทางอันบิเล็กยิงาตะอีกนะครับผมสำหรับเกียวโตแซงก้าเราทำเงินไม่ค่อยขึ้นเลยครับนัดล่าสุดก็เสมอนะครับผมนัดต่อไปแม่งเสือกแพ้นะครับผมแพ้โหแพ้ 7 ครั้งอ่ะแพ้โคตรเยอะอ่ะทำเงินไม่ค่อยขึ้นนะครับกับ เกียวโตแซงก้านะครับผม เรามาดูข้อมูลการบาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผมทีมแรกนะครับผมอันบิเล็กยิงาตะนะครับผมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือการมีโทษแบนนะเรามาดูฝั่งของเกียวโตแซงก้านะครับผม สำหรับเกียวโตแซงก้าบาดเจ็บ1คนนะครับผมไม่มีการโทษแบนนะครับผมสำหรับทั้ง2ทีมนะครับข้อมูลการบาดเจ็บก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับผมที่มันอัปเดตล่าสุดนะครับผมมีแค่เท่านี้นะครับผมคนเดียว เรามาดูเรทราคาที่ต่างประเทศเขาเปิดกันมาบ้างนะครับผมว่าเขาเปิดกันมาที่เท่าไหร่นะครับผมเขาเปิดกันมาที่เสมอควบครึ่งนะครับผมหรือ 0.5 นะครับผม0หรือ 0.5 นั่นเองนะครับผมเสมอ ควบครึ่งนะผมว่าคู่นี้แม่งสูสีหรือว่าอาจจะเสมอกันก็ได้นะครับผมสำหรับผลคู่นี้นะครับเรามาดูคู่สุดท้ายกันบ้างนะครับผมที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับผมสำหรับคู่สุดท้ายก็คือ นาโกย่านะผมแกรมปัตนะครับผม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาวิสปานะครับผมฟูกุโอกะนะครับผมเตะในเวลา 14 นาฬิกานะครับผมหรือว่าบ่าย 2ในเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผมว่าจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับเรามาฝั่งของนาโกย่ากันบ้างนะครับผมรวมเตะไปแล้ว16นัดเตะในบ้านหรือทีมเหย้านั่นเองนะผม8นัดชนะ4เสมอ4แพ้0นะครับผมได้11คะแนนนะครับผมไม่ใช่นะครับผม11ประตูนะผมเสียไป6ประตูนะผม คะแนนทั้งหมดนะครับผม32คะแนนอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับผมเรามาดูฝั่งของอาวิสปานะครับผม รวมเตะไปแล้ว16นัดเหมือนกันนะครับผมเตะในทีมเยือนคือ7นัดนะครับผมชนะ0เสมอ3แพ้4ได้6ประตูเสีย12ประตู แต้มได้20แต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่11ของตารางนะครับเรามาดูผลการพบกันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผม10นัดหลังสุดก็คือชนะ7เสมอ2แพ้1นะครับผม เรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับ2ทีมนี้นะครับผมสำหรับวันที่3นะครับผมแมตช์ล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับผมสำหรับ อาวิสปานะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่านะครับผมแต่เป็นฝ่ายของนาโกย่านะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ 2-3 นะครับผมเรา มาดูฝ่ายการทำเงินของนาโกย่ากันบ้างนะครับผมว่าทำเงินไปได้ทั้งหมด7ครั้งนะครับผมเสมอกับอาวิสปา2ครั้งนะผมแล้วก็ไปแพ้ให้กับ อาวิสปานะครับผม1ครั้งนะครับผมนอกนั้นก็นาโกย่าทำเงินไปเพียบนะครับผม4นัดที่เจอกันทำเงินไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของนาโกย่ากันบ้างนะครับผม10นัดหลังสุดก็คือชนะ5เสมอ3แพ้2นะครับผมเรามาดูแมตช์ล่าสุดกันนะครับผมสำหรับวันที่7 2023นะครับผม นาโกย่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวียเทียนนะครับผม ด้วยสกอร์ 3-2 นะครับผมเป็นฝ่ายของนาโกย่าชนะไปนะครับผมเรามาดูการทำเงินของนาโกย่ากันบ้างนะครับผม3แมตช์ล่าสุดชนะ3ครั้งแล้วก็ วันที่ 20 แล้วก็วันที่ 6 นะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผมสำหรับนาโกย่านะครับผม เรามาดูฝั่งของอาวิสปาฟูกุโอกะกันบ้างนะครับผม 10 นัดหลังสุดก็คือชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับผมเรามาดู วันแมตช์ย่อยๆกันก็ได้กันนะครับผมสำหรับวันที่ 7 กันแล้วกันนะครับผม 2023 นะครับผมอาวิสปานะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ มาบาลี FC นะครับผมแต่เป็นฝ่ายของ อาวิสปานะครับผมชนะด้วยสกอร์ 2-0 นะครับผมเรามาดูการทำเงินกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมดนะครับ3 ครั้งนะครับผมสำหรับอาวิสปานะครับผมถือว่าทำเงินไปได้น้อยมากนะครับผมแต่ว่าแมตช์ล่าสุดก็ยังชนะได้นะครับด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ ก็ฟอร์มก็ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับอาวิสปานะครับผม เรามาดูข้อมูลการบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับผมเรามาฝั่งแรกกันเลยครับนาโกย่านะครับผมบาดเจ็บไป 1 คนนะครับผมแล้วก็มาฝั่ง อาวิสปานะครับผมบาดเจ็บไป 2 คนนะครับผมที่จะไม่ได้ลงในแมตช์นี้นะครับผมสำหรับ ข้อมูลทั้งหมด อัปเดตโดย DUCKY นะครับผมข้อมูลล่าสุดนะครับผมที่ผมอัปเดตนะครับผม เรามาดูราคากันบ้างนะครับผม rate ราคาที่ราคาต่างประเทศเขาเปิดมานะครับผม ราคาต่างประเทศเขาเปิดกันมาที่ลูกครึ่งนะครับผมลูกครึ่งนะครับผมสำหรับ ทีมนาโกย่าต่อลูกครึ่งนะครับผมว่า สบายครับสำหรับลูกครึ่งสำหรับนาโกย่าผมว่ายิงขี้แตกแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับพี่ๆชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับคู่ไหนนะครับผมที่สนใจก็ลองไป เล่นดูได้นะครับผมสำหรับประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2556 นะครับผมเรามาดูคู่แรกกันนะครับผมเรามาทบทวนกันหน่อยนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเปิด พบกับอินเตอร์มิลานนะครับผมคู่แรกเป็นคู่ชิงชนะเลิศสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม แข่งในเวลา 2:00 นนะครับผมเวลาบ้านเรานะครับผม 2:00 นนะครับผม คู่แรกผมให้ไปทางแมนซิตี้นะครับผมเรือใบสีฟ้านะครับ ผมว่าตายแน่นอนครับผมสำหรับงูใหญ่ตายแน่นอนนะผมโดนแมนซิตี้เหยียบนะครับผมชนไปเลยนะครับผม แล้วมาคู่ที่2นะครับผม อาบิลิกนิงาตะนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตแซงก้านะครับผมเตะในเวลาเที่ยงนะครับผมสำหรับ2คู่นี้นะ2คู่นี้คู่ที่2นะครับ ผมจะให้ไปฝั่งของ บิงาลิกนะฮะไม่ใช่นะครับผม อันบิเล็กนะครับผมงิงาตะนะครับผม สำหรับ ทีมที่2นะครับผมให้ไปทางทีมเจ้าบ้านนะครับผมโอ้เจ้าบ้านมาเลย เจ้าบ้านนะผมให้ไปทีมเจ้าบ้านนะครับผมสำหรับคู่สุดท้ายนะครับผมนาโกย่าแกรมปัตนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาวิสปาฟูกุโอกะนะครับผมเตะในเวลา บ่าย 2นะครับผมหรือว่า 14:00 น.นั่นเองนะครับผม คู่สุดท้ายผมให้ไปฝั่งของนาโกย่านะผมถือว่าเล่นดีเลยทีเดียวนะครับผมแมตช์ล่าสุดนะครับผมถือว่าฟอร์มไม่ค่อย ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ พอๆกันกับ อาวิสปานะครับผมพอๆกันเลยแต่ว่าค่อนข้าง ระบบจะดีกว่านะครับของฝั่งนาโกย่านะครับผม ฟันธงครับไปเลย3คู่นี้ฟันธงแน่นอนถูกแน่นอนแต่ผมให้ตีดาวนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมชนะแน่นอนงูใหญ่ตายแน่นอนครับผม ขอฝากช่วงท้ายๆหน่อยนะครับเผื่อใครอยากสนใจเข้ากลุ่มบอล VIP นะครับผมของน้องเองนะครับผมแอดเลยนะครับผม .324 EPPLE นะครับผมหรือสแกน QR Code ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผม ที่ผมแปะไว้บนหน้าจอนะครับผมบนหน้าจอโทรศัพท์นะครับผม ในกลุ่มของน้องนะครับผมมีกูรูหลายท่านนะครับผมที่กำลังให้วิเคราะห์บอล สำหรับคนในกลุ่มนะครับผม เผื่อพี่ๆส่วนไหนสนใจนะผมไปเข้าไปแลกเปลี่ยนสันทนะกันได้นะครับผมหรือมาพูดคุยเรื่องฟุตบอลกันได้นะครับผมเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะผมครอบครัวฟุตบอลนะผมสนใจแอดเลยนะครับผม .324 EPPLE อย่าลืมมาสมัคร <laughs> ไม่ใช่นะครับอย่าลืมมาเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเน้นนะครับผม แมนซิตี้แชมป์แน่นอนนะครับผมมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถขายแม่งให้หมดเลยครับลงไปเลยครับแมนซิตี้นะครับผมแชมป์ UCL แน่นอนครับผมถ้วยนี้ผมขอ